สวัสดีครับ พบกับแบงค์ HONDA Used Car สายสี่ วันนี้พามาพบกับเจ้า ODYSSEY ปี สองพันสิบสาม รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน กุญแจ smart key ระบบปรับอากาศ แยกอิสระหน้าหลัง ออโต้หน้าหลัง สลูป กล้องมองหลัง ตัวนี้กล้องรอบคัน จะมีกล้องซ่อนอยู่ใต้กระจกมองข้างซ้ายขวา และกล้องหน้ารถ ตัวนี้เป็น ODYSSEY นะครับ ปี สองพันสิบสาม ราคา เจ็ดแปดเก้า เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ภายในเบาะแยกซ้ายขวาได้ สามแถว เดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับ ครับ นี่เป็นแผงประตู แผงประตูลายไม้ เมมโมรี่เบาะ ประตูไฟฟ้าซ้ายขวา กล้องรอบคัน เลขไมล์แท้ สองแสนห้าพัน Cruise Control ฟังก์ชันปรับเสียงลดเสียง รับสายวางสาย แอร์ออโต้ด้านหน้าด้านหลัง หน้าจอสัมผัส สลูป เปิดปิดได้ เบาะคนขับ ปรับไฟฟ้า มีพนักเท้าแขน ด้านหลังเบาะนั่งสบายมากครับ ปรับชิดปรับแยกได้ มีรองน่อง ประตูสไลด์มีม่านบังแดด แอร์ราวเย็นฉ่ำทั้งคัน ปรับแอร์ด้านหลังออโต้แถวที่สาม พนักเท้าแขนที่วางแก้วและที่ชาร์จแบตภายในนั่งสบายมากครับ การขึ้นลงนั่งเบาะแถวสามสบายมากนะครับ พับเบาะด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ทั้งสองฝั่ง เดินขึ้นไปทางนี้ได้เลยครับ จะมีที่วางแก้วและตัวชาร์จแบตโทรศัพท์ครับ เบาะแถวสามสามารถพับได้ เบาะแถวสามสามารถพับเก็บราบลงไปได้ครับ อันนี้คือในกรณีที่เรานั่งกันสี่ท่านและอยากขนสัมภาระ เบาะพับราบได้เลย ตัวด้านนี้สามารถปรับเบาะกลับมาได้ วางแก้วและชาร์จแบต ไฟท้ายห้องสัมภาระ ครับ อเนกประสงค์มากครับ กับ Honda ODYSSEY สองพันสิบสาม เสนอราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ สองแสนห้าพัน กิโลเมตร ไมล์แท้